สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับ NokDice อินเมกาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นกอยู่ข้างๆกับเห็ดแม่ไก่ค่ะ เป็นเห็ดแม่ไก่กอแรกในชีวิตของนกเลยนะคะ นกดีใจมากๆเลย คือนกแบบเห็นคนอื่นเขาเก็บกันเยอะแยะแล้วนกแบบโอ้ยน้อยใจตัวเอง นกไปป่าไหนป่าไหนนกก็ไม่เจอ แต่ตอนนี้ค่ะนกเจอแล้ว นกดีใจมากๆเลยค่ะ เห็ดแม่ไก่เนี่ยเป็นเห็ดที่อร่อยนะคะ เป็นเห็ดห้าดาวเลยนะคะ เดี๋ยวนกจะเก็บเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเดินหาเห็ดที่อื่นกันต่อค่ะ มีดพร้อมแล้วค่ะ เป็นเป็นแม่ไก่ที่แบบแม่ไก่ตัวโตแล้วนะคะ แต่ก็คิดว่ายังกินอร่อยอยู่แน่นอนค่ะ ได้แล้ว Normal normal size โอเค นี่ค่ะได้แล้วค่ะ โอ้โห เป็นเห็ดแม่ไก่กอแรกในชีวิตของนกเลยนะคะ นกดีใจมากๆเลยค่ะ เห็ดแม่ไก่กอนี้นะคะ ก็จะเกิดอยู่ตรงต้นโอ๊กเป็นต้นโอ๊กที่ยังไม่ตาย คือเห็ดแม่ไก่เนี่ยเขาจะเกิดได้ทั้งต้นโอ๊กที่ตายแล้วกับต้นโอ๊กที่ยังไม่ตายนะคะ ตรงนี้นกได้จากต้นโอ๊กที่ยังไม่ตายค่ะ แล้วก็อยู่บนแบบบนหญ้ามอสสวยๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเห็ดแม่ไก่ที่อื่นกันต่อนะคะ หวังว่านกจะเจอไปลุ้นกันค่ะ ก็จะพาชมวิวชมบรรยากาศป่าแถวๆนี้ไปด้วยนะคะ ป่าช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมใบไม้ ตอนนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
So.
ตอนนี้เอ่อนกมาเดินเล่นรอบๆแคมป์นะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงที่นกพัก แล้วนกก็เจอเห็ดค่ะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวจะสลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ เจอเห็ดแม่ไก่ค่ะ นี่ ยังเล็กๆอยู่เลย นี่ คือกอใหญ่แต่หมายความว่าเขายังไม่ได้โตเต็มที่ค่ะ เนี่ยกลีบเขายังเป็นกลีบเล็กๆอยู่เลย โอ้ยดีใจจังเลย เป็นกอที่สองของทริปนี้ค่ะ ทริปแคมปิ้งนี่นกเจอแม่ไก่กอที่สองแล้ว คือนกกะมาเดินเล่นรอบๆแคมป์นะคะ ว่ามันเป็นยังไงแล้วนกก็ไม่ได้เตรียมมีดเตรียมถุงอะไรมาเลยค่ะ เนี่ยเป้เปอร์ไม่มีเลยก็จะใช้มืองัดไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่แคมป์ของเราค่ะ จะใช้มืองัดไปเลยนะคะ โอ้ยไส้เดือนกลัว โอ้ยตกใจเลย โอ้ไส้เดือนตัวใหญ่อ่ะ นี่ให้ดูไส้เดือนที่นี่ตัวใหญ่มาก เห็นไหมกระดึกกระดึก โอ้ยกลัวเลย อยู่ใกล้มือเลยเมื่อกี้เนี้ย แค่ มาลองกันอีกรอบ โอ้ยไส้เดือน ไปไปน้องไปไกลๆน้องไปไกลๆเดี๋ยวรอไส้เดือนไปก่อน โอ้ นี่อันนี้นกมาให้ดูอีกฝั่งนึงค่ะ อีกฝั่งแบบ ดูสวยเลย สวยกว่าฝั่งนู้นเลยนะคะ ระหว่างที่รอน้องไส้เดือนกำลังคลืบคลานออกไปนะคะนั่น โอเคหวังว่าจะไม่มีไส้เดือนเพิ่มอีกนกจะเก็บแล้วนะ เอาละเก็บแล้วงัดเลย เย้ได้แล้ว นี่เดี๋ยวให้ดูโคนเขานะคะ นี่โคนที่นกงัดออกมา โอ้โหเย็นเลยเพราะว่าอากาศเย็นเมื่อคืนนั่นอุ้ยตัวทากตัวเบ้อเริ่มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องทากออกก่อน อ๋อล่วงลงไปเองล่วงลงไปแล้ว นี่ค่ะเห็ดแม่ไก่ กอที่สองในชีวิตค่ะ โอ้ยดีใจจังเลยดอกอ่อนด้วยอ่อนมากๆเลยค่ะ นี่ให้ดูข้างหลังเขาเดี๋ยวเราต้องตัดตรงโคนตรงนี้เขาออกนะ ยังมีทากน้อยอีกตัวหนึ่ง โอ้โหกำลังอ่อนๆเลยค่ะอันนี้อ่อนกว่าเมื่อวานนะ อืม ดีใจจังเลย หวังว่าจะเจออีกค่ะไปไปหากันต่อ โอ้โหนก นกตอนนี้นกเดินหาเห็ดมาค่อนข้างไกลเลยนะคะเดินยังไงก็ไม่เจอค่ะแล้วตอนนี้นกก็เลยเดินกลับกันแล้วตอนนี้เป็นขากลับนะคะแล้วนกก็เจอแล้วค่ะเจอเห็ดแม่ไก่แล้วเดี๋ยวเอาให้ดูนะ หยิบตะกร้าก่อน นี่เจออยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมนี่ แต่กอเล็กนะคะ เขายังกอเล็กอยู่ แล้วก็นี่ค่ะ กอแรกที่นกเจอเดินผ่านมาเจอนะคะ จะเป็นกอนี้ แล้วก็คุณสามีเห็นกอนี้ค่ะ โหสามกอนะคะ รอบต้นโอ๊กต้นนี้นะ นี่ มีแค่สามกอไม่ไม่มีเพิ่มแล้ว เสียดายจังเลยอยากเจอแบบรอบต้นน่ะ ไม่มีนะ ก็จะเก็บสามกอนี้ อันนี้เป็นแม่ไก่ที่สีค่อนข้างเข้มเนาะ นี่นะคะ ดีใจจังเลย คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว นี่เดี๋ยวนกก็จะเริ่มจากกอใหญ่ก่อนเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเก็บกอนี้ก่อนเลย กอเล็กนะคะ แต่ว่าโหสดสดมากเลยค่ะ นี่ สดมาก คือมีความแน่นมากๆเลย แล้วก็อ่อนด้วยนะคะ แบบนี้กินอร่อยนะเนี่ย กอที่สองค่ะ เดี๋ยวเราเก็บอีกกอหนึ่งเลย กอนี้ก็จะเล็กมากๆเลย Honey, I hope nothing in the, this hole.
Well, you're stupid if you put your hand in there. Why don't you put something else in there?
I will, honey. เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคะ เพราะมันเป็นรูลงไปอ่ะ ค่อนข้างจะกลัวอยู่ <laughs> เช็คก่อนมีอะไรไหม โอเค ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัย ไม่มีอะไร <laughs> Nothing here, honey.
Okay.
โอเค ปลอดภัยแล้ว เก็บจ้า เก็บ อืม เดี๋ยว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  โอ้กอนี้ขาแน่นค่ะ ขาเขาแน่น อืมกอเล็ก ก็เหลือขยุ่มน้อยๆไว้นะคะ นี่กอที่สามค่ะ โอ้ยดีใจจังเลยได้สามกอ โอ้ยดีใจดีใจ เจออีกแล้วค่ะ กอที่สามสี่ห้ากอที่หกค่ะ โอ้ยเจออีกแล้ว ดีใจจังเลย คือกอนี้อยู่ตรงอยู่ในแคมป์เลยนะคะ อยู่ในแคมป์ที่พักเลย หูยดีใจอ่ะ กอนี้เป็นกอที่หกของทริป เอ่อแคมปิ้งสองวันของนกนะคะ นี่กอที่หกโอ้ยดีใจ ดีใจมากๆเลยค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะได้ ในตะกร้านี้จะมีสี่กอ จะมีก่อนหน้านั้นอีกกอหนึ่งที่นกไม่ได้เอาตะกร้ามา แต่นกเอาไปเก็บที่ที่ที่พักแล้ว ได้หกกอนะคะ หกกอแรกในชีวิตเลยค่ะ เห็ดแม่ไก่ Hen of the Wood นะคะ แบบดีใจมากๆ รู้สึกว่าชีวิตนี้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ที่ได้เก็บเห็ดแม่ไก่นะคะ